ดีค่ะมาอีกสักนะคะหลายๆคลิปเนาะ วันนี้พี่ก็จะมา แบ่งปันนะคะ สบู่ล้างหน้า จะมาเล่าถึงเรื่องสาเหตุของผู้หญิงเราค่ะ ที่ทำไมถึงหน้ามันทำไมถึงมีสิวมีฝ้ามีกระนะหนึ่งนะคะคือการขาดการบำรุงตัวเองจนทำให้ปัญหาเราเนี้ย เกิดขึ้นบนใบหน้าเราค่ะ หรือหน้ามันเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากที่เรากินของมันเยอะเกินไปแล้วร่างกายหลั่งสารไขมันออกมาค่ะ พอมันไปเกาะเส้นเลือดแล้วใช่ไหมเขาก็หลั่งออกมานะคะจนทำให้เราหน้ามันเพราะตัวพี่นิดเองรู้เลยค่ะว่าน้ำหนักเราเยอะขึ้นแม้กระทั่งมีไขมันตรงหน้าท้องเนี่ยเยอะนะ แล้วหน้าเรามันนะคะ ต่อมานะคะที่เป็นกระนะคะกระนี่มันเป็นเหมือนหลั่งสารเมมันพูดไม่เป็นอ่ะมันยาวนะพี่น้องเนี่ยออกมาจะทำให้เรามีกระ ต่อมาเรื่องของสิวค่ะสิวนี่เกิดจากเนื่องจากเจอฝุ่นมลภาวะหรือวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ครีมที่หน้าขาวไวมีสารสเตียรอยด์ไหม พอเลิกใช้ก็เกิดเอฟเฟกต์ค่ะนะทุกคนอย่าไปอยากขาวไวเนาะเอาผิวธรรมชาติแค่เราหน้าใสสิวยุบแค่นั้นก็พอแล้วเนาะทุกคนอ่ะก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยนะคะได้นะหันมาดูแลตัวเองทีนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดจากเวลาเราใช้เครื่องสำอางแล้วเราล้างหน้าไม่สะอาดก็เป็นได้สิวแล้วเนาะ มีอยู่แค่นี้แหละถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่าสาเหตุที่มันทำให้เรามีสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือแม้กระทั่งริ้วรอยนะคะ เราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองค่ะนะรักตัวเองนะคะแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆมาล้างหน้าทำความสะอาด นะให้สะอาดค่ะแล้วก็ เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันบำรุงผิวไปในตัวอย่างเช่นพี่นิดเลือกสบู่ณดานะตอนนี้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาเป็นทั้งสบู่ล้างหน้าที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยหายมันแล้วก็ช่วยสิวยุบได้ด้วยที่สำคัญเขาช่วยในเรื่องของบำรุงฟื้นฟูสารสกัดของเขาเนี่ยโคตรเยอะเลยนะคะเกือบ9ชนิดนะที่จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกลับมาไม่ว่าจะดำคล้ำต่างๆก็กลับให้เรามากระจ่างใสได้อีกครั้งแล้วก็ฟื้นฟูผิวของเราให้ใส อีกครั้งสำหรับใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำต้องลองใช้ที่สำคัญถ้าคนเป็นฝ้าค่ะไม่ใช่คนเป็นฝ้านี่คือมีปัญหาตั้งแต่ข้างในร่างกาย ตับไตหรืออะไรปอดหรือข้างในมันต้องมีปัญหาค่ะนะ สาเหตุเนี้ยคนที่เป็นฝ้าจะรักษายังไงก็หายช้าที่สำคัญคุณต้องรักษาตั้งแต่ฮอร์โมนมาแล้วเนาะสำหรับคนเป็นฝ้านะถ้าอยากหายไวนะคะก็ต้องกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริม หรือสมุนไพรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ปรับฮอร์โมนด้วยเนาะสำหรับใครที่เป็นฝ้า แต่สำหรับใครที่เป็นสิวเนี่ยอยากจะให้เปิดใจลองใช้ อยากจะให้ทุกคนได้ใช้ คือเรายังใช้เองสิวเราก็ยังยุบเลย ไม่เกิน 7-8 วันค่ะ สิวยุบค่ะนะแต่ถ้าใครที่หน้าติดสารสเตียรอยด์ใช้มากกว่า 2-3 อาทิตย์ขึ้นไปนะที่สำคัญใช้เวลาประมาณ 3 เดือนในการรักษานะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเนาะ ที่สำคัญนะห้ามเอาส่องกระจกค่ะ เวลาดูแลรักษาสิว ห้ามเอาหน้าตัวเองเนี่ยไปส่องกระจกบ่อยๆ มันจะเกิดความรู้สึกที่ว่า ทำไมไม่หายสักที ถ้าเราไม่ส่องเลยเรารักษาของเราไปเรื่อยๆแล้วไม่ต้องไปเห็นมันเนี่ย ในระยะเวลา2 เดือนขึ้นไปถึง3 เดือนเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าแล้วก็กลับมาส่องตอน2 เดือนเนี่ย จะเห็นเลยว่าสิวของคุณหายไปนะ อย่าลืมถ่ายก่อนใช้หลังใช้ไว้เลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อเนาะวันนี้พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้ค่ะที่สนใจก็สั่งซื้อนะคะ มาที่ 0985049762 นะคะ บอกเลยกล้าการันตีว่าใช้ดีจริง ๆ ค่ะนะคะ เราพี่เคยใช้ประมาณ4ก้อน แล้วพี่ก็เลิกขาย แล้วพี่ก็กลับมาขายอีก เลยแบบคิดหน้าคิดหลังว่าจะขายอะไรดี เอาไปเอามาโฟกัสที่ตัวนี้แหละทีนี้ค่ะนะคะถ้าที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้ ขายตลอดไปเนาะอ่ะใครที่สนใจก็สั่งมาได้นะอ่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย